ก็จะถามจาก ที่ประชุมว่า จะสมควรตั้งกรรมาธิการวิสามัญหรือจะใช้กรรมาธิการสามัญชุดใดเชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยขอเสนอตั้งกรรมาธิการวิสามัญครับจำนวน32ท่านครับขอผู้รับรองครับ
ตั้งกรรมาธิการ วิสามัญจำนวน32ท่านนะครับ มีผู้ใดเสนอเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีผู้ใดเสนอเป็นอย่างอื่นก็ถือว่าตั้งกรรมาธิการวิสามัญจำนวน32ท่านนะครับ ก็สัดส่วนก็จะเป็นของ คณะรัฐมนตรี8ท่านนะครับสัดส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร24ท่าน ของสภา24ท่านก็จะเป็นดังนี้นะครับ พรรคประชาชน7ท่าน พรรคเพื่อไทย7ท่าน พรรคภูมิใจไทย3ท่านพรรคพลังประชารัฐ2ท่าน พรรครวมไทยสร้างชาติ2ท่านพรรคประชาธิปัตย์1ท่าน พรรคชาติไทยพัฒนา1ท่านพรรคประชาชาติ1ท่านก็เชิญคณะรัฐมนตรีเสนอ8ท่านนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ขอเสนอ
ครับเสนอ ครับ
รายนามของคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพ.ศ. 8 ท่านดังนี้ครับ 1. ว่าที่ร้อยตรียงยุทธภูมิประเทศ 2. นายอาคมอ่วมสำอาง 3. นายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ 4. นายภัทรพลลิ้มภักดี 5. นางชยานันท์ภักดีจิต 6. นางศิรสาชัยสมาน 7. นางสาวแนนบุญธิดาสมชัย และ 8 นางสิริวัลปราศจากศัตรู
ครับคณะรัฐมนตรีเสนอ8ท่านแล้วนะครับต่อไปสัดส่วนของพรรคต่างๆครับเชิญพรรคประชาชนครับ
ครับท่านประธานครับเท่าพิภพลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางประกอบพรรคก้าวไกลครับผมขอ เสนอชื่อ คณะกรรมาธิการครับในสัดส่วนในร่างของภาษีสรรพสามิตครับ หรือสุราก้าวหน้านะครับในสัดส่วนของพรรคประชาชน7คนดังนี้ครับ ยืนยันครับพร้อมร่วมทำงานแม้ร่างจะตกครับ1เท่าพิภพลิ้มจิตรกรครับ2พงศธรสอนเพชรนรินทร์ครับ3เพชรรัตน์ใหม่ชมพูครับ4ชิตวันชินอนุวัฒน์5พันทินน่วมเจิม6ณัฐชัยอึ่งศรีวงศ์7ผู้ช่วยศาสตราจารย์เจริญเจริญชัยครับขอผู้รับรองด้วยครับ ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปขอเชิญพรรคเพื่อไทยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยครับ ลำดับที่1ครับนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติลำดับที่2นายเชิงชายชารีรินลำดับที่3นายสุรเกียรติเทียนทองลำดับที่4นายชยพลบริเพชรลำดับที่5นายเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กิรติ ลำดับที่6นายจิรยุทธ์เตียวสมบูรณ์กิจลำดับที่7นายรุ่งอนันต์ชววิวัฒน์ชัย ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปขอเชิญพรรคภูมิใจไทยครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมธนากิจไพบุญชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต3พรรคภูมิใจไทย กับผมขออนุญาตเสนอรายชื่อคณะ กรรมาธิการ ในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด3ท่าน ได้แก่ 1. ท่านสังคมแดงโชติ 2. ท่านพกามาเจริญพันธ์ 3. ท่านมริกาจิรพันธ์วานิชขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปขอเชิญพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายสุธรรมจริตงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ2ท่าน 1 นายจักรรัตน์โพช่วย 2 นายสามารถเจนชัยจิตวณิชขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเกชาศักดิ์สมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญ ร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต ฉบับที่พศจำนวน2ท่าน 1. ท่านอรรถวิทย์สุวรรณภักดี 2. ท่านบุญสืบจันทร์แจ่มศรี2ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคประชาธิปัตย์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายการตั้งปองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังเขตที่ 4 จากพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานครับผมขอเสนอชื่อกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติภาษี สรรพสามิตฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ได้แก่นายประมวลพงษ์ถาวราเดชขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปขอเชิญพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายอนุรักษ์จุลีมาศขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปพรรคประชาชาติครับ
ท่านประธานที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติกระผมนายประสาทตันประเสริฐสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์ ขอเสนอชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติ ภาษีสรรพสามิตฉบับที่พ.ศ.นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลขอผู้รับรองครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ ครบถ้วน32ท่านแล้วนะครับ เชิญเลขาธิการครับอ่านรายชื่อ
ครับท่านประธานครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
นะเชิญเดี๋ยวมีผู้
ท่านประธาน ขออนุญาตครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผมนิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับขออนุญาตบันทึกไว้ท่านประธานเมื่อกี้เครื่องกดบัตรผมน่าจะมีปัญหาครับขออนุญาตบันทึกว่าใน เห็นด้วยกับร่างที่1และร่างที่2ด้วยครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
เอากลับมาอ่านบันทึกไว้นะครับบันทึกไว้ครับครับเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตฉบับที่พ.ศ. 1. ว่าที่ร้อยตรียงยุทธภูมิประเทศ 2. นายอาคมอ่วมสำอาง 3. นายอดิศรวัฒนศักดิ์ 4. นายภัทรพลลิ้มภักดี 5. นางชยานันท์ภักดีจิต 6. นางศิลสาชัยหมาน 7. นางสาวแนนบุญธิดาสมชัย 8. นางสิริวัลปราศจากศัตรู 9. นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร 10. นายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ 11. นางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพู 12. นายชิตวันชินอนุวัฒน์ 13. นายบันทินน่วมเจิญ 14. นายณัชชัยอึ้งศรีวงศ์ 15. ผู้ช่วยศาสตราจารย์เจริญเจริญชัย 16. นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ 17. นายเชิงชายชาลีลิน 18. นายสุรเกียรติเทียนทอง 19. ว่าที่ร้อยตรีชยพลบริเพชร 20. นายเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กีรติ 21. นายจิรยุทธเตียวสมบูรณ์กิจ 22. นายรุ่งอนันต์ชววิวัฒชัย 23. นายสังคมแดงโชติ 24. นางสาวภกามาศเจริญพันธ์ 25. นางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิช 26. นายจักรรัตน์พัวช่วย 27. นายสามารถเจนชัยจิตวณิช 28. นายอรรถวิทย์สุวรรณภักดี 29 นายบุญเสิร์ฟจันแจ่มศรี 30 นายประมวลพงถาวราเดช 31 นายอนุรักษ์จุลีมาศและ 32 นายวรรณรัตน์ชานุกูล
ครับขอบคุณเลขาธิการครับ ต่อไปอยากจะขอทราบเวลาการแปรยติครับในวาระที่2ครับ ใช้เวลากี่วันครับแปรยติครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายวรวงศ์วรปัญญาครับสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎร จังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอระยะเวลาแปรยติ15วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับรับรองถูกต้องนะครับ เสนอระยะเวลาแปรยติ ภายใน15วันนะครับ มีผู้ใดเสนอเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าการแปรยติร่างพระราชบัญญัตินี้ใช้เวลา15วันครับ ครับสมาชิกครับเนื่องจากว่า ในวาระนี้ ท่านสมาชิกได้ รับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติมากกว่า1ฉบับนะคือมี2ฉบับนั่นเองครับจึงขอเชิญท่านสมาชิกเสนอว่า ในการพิจารณาวาระที่2นั้นจะใช้ร่างพระราชบัญญัติฉบับใดเป็นหลักในการพิจารณานะครับตามข้อบังคับที่117วรรค3นะครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอร่างที่นำโดยของท่านชนินทร์รุ่งธนเกียรติเป็นร่างหลักครับขอผู้รับรองด้วยครับ
เดี๋ยวเสนอของคุณ
ชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับ
ครับได้ ท่าน <coughs> มีสมาชิกเสนอใช้ ร่างที่เสนอโดยคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติกับคณะ เป็นร่างหลักในการพิจารณานะครับ ท่านสมาชิกจะเห็นเป็นอย่างอื่นบ้างครับ จะเสนอไหมครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่า <coughs> ในการพิจารณาวาระที่2นั้นใช้ร่างของคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติกับคณะเป็นหลักในการพิจารณานะครับ ก็ จบการพิจารณาในวาระนี้นะครับ